ฝากไปถึงคนที่จัดการหาชุดให้นักเตะใส่นะครับผม ชุดทีมเยือนสีดำ ในนัดต่อๆไปนี้งดใส่นะครับผม เวลาไปเล่นทีมเยือนให้ใส่ชุดขาวพอ ใส่ชุดทีมดำทีไรใจแป้วทุกที ถึงแม้ว่าวันนี้จะเปลี่ยนจากกางเกงเหลืองที่แพ้ไบรตันไปสามประตูต่อหนึ่ง วันนี้เปลี่ยนมาเป็นกางเกงดำครับผม เกือบแพ้ฟอเรสต์ แต่กลับมาเสมอ สองประตูต่อสอง โอ้โห ชุดสีดำไม่เอานะครับผม ตัดตัดตัด ไปเยือนในนัดต่อๆไปใส่สีขาวนะครับผม โอ้ เกือบเอาตัวไม่รอดนะครับผม ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังไม่แพ้นะ โอ้โห เฉียดฉิวเกือบ โดยวันนี้นะครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบน อโมริมเนี่ย เป็นการจัด สิบเอ็ด ตัวจริง ที่แบบ สิบเอ็ด ตัวจริงเหมือนเดิม เป็นนัดที่สอง ตั้งแต่เจ้าตัวคุมมาเกือบหนึ่งปี เพราะ สิบเอ็ด ตัวจริงนัดนี้ อีกนัดต่อไปเขาจะสลับสับเปลี่ยนแล้วนะครับผม โดยเริ่มเกมมาต้องบอกว่าในช่วงครึ่งแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นดีมากๆนะครับผม เล่นดีในหน้าที่นี้คือเล่นได้ตามแผนที่ วางไว้ มาด้วยกำลังใจที่ ชนะมาสามเกมติดต่อกัน กล้าได้กล้าเสีย รู้ว่า ทีมตัวเองเนี่ยไม่ชอบ ทีมที่บีบเพสใส่ ก็ไม่ค่อยเน้นต่อบอลนะครับผม เล่นกล้าเสี่ยง จ่ายบอลพลาดก็ไปช่วยกันไล่ เน้นบอลยาวตามสไตล์ของรูเบน อโมริม ครึ่งแรกทำได้ดี เอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าครึ่งหลังมันเกิดอะไรขึ้นนะ หลังจากที่ครึ่งแรกนะนักเตะของเราเนี่ยมันช่วยสลับตำแหน่งกันได้ดีนะ ถึงแม้ว่า ทาง Nottingham Forest อะวันเนี้ยเขาไม่ได้มารับต่ำอะไรเลยนะ เขามาเปิดหน้าแรกใส่ ซึ่งมันเข้าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เวลายูไนเต็ดเนี่ยเจอทีมที่เปิดหน้าใส่อะแมนยูไนเต็ดจะทำได้ดี และวันนี้ก็ทำได้ดีครับผม จนนาทีสามสิบสามนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลูกขึ้นนำจากคาเซมิโร่ซึ่งมันเป็นลูกเตะมุมเป็นจังหวะต่อเนื่อง จากลูกลูกนั้นนะ ผมอยากถามทุกคนว่า มันออกไหม ส่วนตัวผมมองนะ พูดแบบกลางเลยนะ มันยังไม่ออกแบบเต็มใบ แต่สุดท้ายผู้ตัดสินกับยกธงและเป่า ให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยได้เตะมุม และแมนยูไนเต็ดก็โฉบฉวยจังหวะนั้น ยิงขึ้นนำนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม แต่หลังจากนั้นนะผมรูปเกมแมนยูไนเต็ดมันก็ยังครองเกมได้นะ คือไม่ได้ผีผามก็ไม่ได้ผ่อนเกมอะไรนัก รุกชอที่มีจังหวะช่วยอ่านเกม ดักเกม สกัดบอลได้ดี วันนี้รุกชอเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับผม หลังจากช่วงประมาณ สามสี่ นัดที่ผ่านมา สองสาม นัดที่ผ่านมาเนี่ย รุกชอดักเก็บกินจังหวะสอง ดักบอลได้วิ่งถึงตัวเร็ว ลุคชอทำได้ดีนะครับผมในช่วง สองสาม นัดที่ผ่านมาจนจบครึ่งแรกนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็นำหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่พอเริ่มครึ่งหลังเนี่ย แมนยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่ณตอนนี้ยังแก้ไม่หายนะครับผมคือถ้าทุกคนได้ดูแมนยูไนเต็ดมาแมนยูไนเต็ดจะเป็นทีมที่ช่วงปลายครึ่งแรกจะเริ่มมึนๆและเริ่มครึ่งหลังเนี่ย ยังคงตั้งเกมยังมึนๆอยู่ แล้ววันนี้ Nottingham Forest ก็ใช้จังหวะนี้ โจมตีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการที่แมนยูไนเต็ดเนี่ย ยังตั้งเกมไม่ได้รวมถึง Nottingham Forest เนี่ยเล่นในบ้านเริ่มเกมมาต้องสู้แล้วจนกิฟไว้มายิงได้ในนาทีที่สี่สิบเจ็ดนะครับผมผ่านไปสองนาทีก็มาโหม่งขึ้นนำไปจังหวะนั้นอามาเดโรก็ต้องบอกว่าประกบกิฟไว้ไม่ดีกิฟไว้มัน take ตัวได้สูงกว่า หลังจากนั้นมาอีกสองนาทีครับผมเนี่ยแหละคือสิ่งที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยมันต้องแก้ไขนะคือหลังจากโดนยิงตีเสมอหรือโดนยิงขึ้นนำเนี่ย นักเตะปีศาจแดงมักจะสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว จนทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยใช้จังหวะเนี้ยจังหวะที่มันได้เปรียบอยู่อะ บุกเข้าใส่จนเขาทำได้นะครับผมซาวาน่าเนี่ย มันสอดขึ้นมา มันเป็นอย่างนี้ตลอด นักเตะปีศาจแดงเนี่ยเลนี่โยโร ขึ้นเทคโมงแต่เดลิก ลุกชอเนี่ยมันยืนกันอยู่ตรงนั้นอะจนซาวาน่าเนี่ยมันวิ่งอ้อมหลังมา แล้วโฉบเข้ามายิงเซเน่ลาเมนต่อให้เดวิดดิคอาก็รับไม่ได้เอาลูกตรงมันแบบ สองลูกเนี่ยผมไม่โทษเซเน่ลาเมนเลยนะ ลูกแรกมันสุดปลายมือจริงๆเซเน่ลาเมนทำได้ดีแล้ว ต้องโทษที่อามัดเนี่ยประกบตัวไม่ดีส่วนลูกสองเนี่ยต้องโทษไอ้สามกองหลังเลยที่ปล่อยให้ซาวาน่าเนี่ยมันวิ่งสอดมาคือยืนดูอะแล้วมันระยะเผาขน คือสุดท้ายแล้วมันก็โดนยิงขึ้นนำไปสองประตูต่อหนึ่ง แต่เกมแมนยูไนเต็ดมันก็ดูไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่นะ Nottingham Forest ก็ลงมารับต่ำ จนต้องมาอาศัยจากลูก corner เนี่ยลูกเตะมุม แล้วก็ทำได้ดีครับผมวันนี้อามัดเดียโร ยิงเข้าไปเป็นสองประตูต่อสองในนาทีที่แปดสิบเอ็ดหยุดทัวร์ที่กำลังจะถาโถมใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมอามัดบอกว่า อาจจะยังนะโอ้โหอามัดช่วยชีวิตหลังจากที่รูปเกมก่อนหน้านี้ อามัดเนี่ย วิ่งเละเทะมากเลยนะเอาจริงๆอามัดวันนี้เล่นได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ทั้งเกมรุกทั้งเกมรับ มาดีเนี่ยจังหวะเนี้ยที่มันวัลเล่ตีเสมอเนี่ยแล้วก็เกือบยิงขึ้นนำเป็น สามสอง จากลูกวัลเล่เหมือนกัน อามัดทำได้ดีในจังหวะจังหวะแบบนี้นะครับผมคือเรามีลูกสูตรแบบเนี้ยมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้วจริงๆอามัดเคยยิงลูกแบบนี้ในนัดที่พบกับนิวคาสเซิลปลายฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ก็ลูกเตะมุมเหมือนกันและปลายฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยอามัดก็ยิงแบบนี้ เนี่ยนะครับผมคืออาจจะเป็นลูกที่แบบณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแพทแพทใหม่ของพรีเมียร์ลีกเนี่ย ลูกเตะมุมลูกตั้งเตะลูกทุ่มไกลคือทุกทีมตอนนี้เขา มีจังหวะจังหวะแบบนี้กันเยอะขึ้น และแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเราก็มีลูกเล่นแบบนี้นะ จากลูกเตะมุม จากลูกปั่นฟรีคิก จากลูกทุ่มไกลเนี่ย อันนี้คือผมชอบ แต่สิ่งวันนี้ที่ผมไม่ชอบเลยคือสติของนักเตะปีศาจแดง คือวันนี้เราเราทำได้ตามเป้าของเรานะ เรารู้อยู่แล้วว่าแมนยูไนเต็ดเวลาเจอกับทีมรองอ่ะมักจะมีไอเดียในการเข้าทำที่มันมันยากไปหน่อย แต่วันนี้ก็ต้องชมนะว่า Nottingham Forest เนี่ย เขาใช้จังหวะที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยกำลังเสียขวัญ แล้วก็ช่วยเกมรับกันได้ดี วันนี้ต้องชมนักเตะ Nottingham Forest ไม่ใช่ว่าจะมาโทษแมนยูกากอย่างเดียว นักเตะ Nottingham Forest ทำได้ดี แล้วเราก็ใช้จังหวะที่จากการผิดพลาดของนักเตะของ Nottingham Forest คือวันนี้เสียดายคือสติของเรานะครับผม จริงๆเนี่ยแมนยูไนเต็ดเนี่ยต้องมีนักจิตวิทยาหรืออะไรเข้ามาควบคุมได้แล้วนะ คือแมนยูไนเต็ดมันเป็นอย่างนี้มาหลายฤดูกาลมาก แล้ว Nottingham Forest ก็ยิงไม่ได้ในพรีเมียร์ลีก สุดท้ายก็มายิงแมนยูไนเต็ด เออ แปลกดี แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องบอกว่าไม่ชนะ Nottingham Forest สี่นัดติดต่อกันนะครับผม เดี๋ยวต้องรอดูเลกสองว่ามาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะหยุดสถิตินี้ได้หรือเปล่า อ้าว ทุกคนคิดเห็นยังไงกับแมตช์แมตช์นี้ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับผม